ข้อถ้าคุณทําได้10ข้อแล้วทุเรียนตายผมอนุญาตให้คุณเอาไม้หน้าสามมาฟาดหัวผมได้เลยแต่ถ้าคุณพลาดเรื่องมืนสักข้อไม่รอดนะครับถ้ารับข้อที่1สังเกตดูทุเรียนจะมีหน้าใบด้านนี้คือด้านหลังใบด้านนี้คือด้านหน้าใบเวลาปลูกทุเรียนจะต้องหันหน้าใบเนี่ยไปพระอาทิตย์ขึ้นเท่านั้นถ้าคุณหันผิดทิศทุเรียนจะบิดตัวเองหาตะวันปีที่สองตายเลยจะต้องหันหน้าใบ ไปพระอาทิตย์ขึ้นบ้านผมพระอาทิตย์อยู่ตรงโน้นฉะนั้นเวลาปลูกจะต้องหันไปทนนี่เป็นเคล็ดลับเลยเหรอครับใช่ครับผิดคือยังไงก็ตายผมลองมาเยอะแล้วครับไม่รอดไปเขารู้กันทั่วไปไหมครับว่าไม่อะเขาจะไม่บอกความลับพวกนี้กันครับเขาจะไม่บอกความลับกันแต่คนใต้ผมคนใต้งครพเคยรำสวนไงโตมากับทุเรียนจะรู้ดีสรุปข้อที่หนึ่งจะต้องหันหน้าใบไปที่ตะวันออกที่ต้น ใช่ใชข้อที่2เวลาปลูกทุเรียนห้ามขุดหลุมฝังดินตายครับเวลารากออกมาไปเจอน้ําใต้ดินแกะถุงดําปั๊บไปวางไว้บนดินตําแหน่งที่เราจะปลูกแล้วหาดินจากทางอื่นมาโป๊ะมาโปะแบบนั้นนะครับไม่ต้องแกะถุงออกเลยแกะถุงออกแต่ว่าห้ามขุดหลุมเนี่ยพอแกะถุงดําปั๊บวางบนดินตําแหน่งที่จะปลูกเลยแล้วหาดินจากทางอื่นมาโปะอ่ะมาคูนอ่ะถุงมันก็จะย่อยไปเองไม่ถุงแกะออกครับวางางแกะออกครับวางลงแต่ไม่ต้องขุดหลุมคือสรุปห้ามขุดหลุมข้อที่สองใครรับข้อที่2ห้ามขุดหลุมโดยเด็ดขาด ไปวางบนดินตำแหน่งที่เราจะปลูกเลยแล้วหาดินจากทางอื่นมาคูนคนใต้เขาได้โป๊ะคนอีสานคูนดินคูนดินใช่ครับผมห้ามคนรู้ข้อที่สาม ตำแหน่งที่เราจะเอาต้นทุเรียนไปวางที่เราจะคูณดินาหาหินฟอสเฟตสามกับมือโรยรอบๆก่อนที่จะเอาต้นทุเรียนไปวางก่อนที่จะคูณดินมดมอด,มอดปลวกเชื้อโรคเชื้อรารากเน่าไม่กล้ามายุ่งทุเรียนจนกว่าทุเรียนจะออกดอกเลยฉะนั้นข้อที่สามหินฟอสเฟตขาดไม่ได้บ้านเราไม่มีมมขายแต่ผมมีถ้าลูกค้า <c oughs> ซื้อสิต้นป๊บฟผมจะแถมให้ฟรีสิต้นอยู่ในห้องนี้ครับ ขายไม่ได้เพราะอะไรไม่มีใบอนุญาตขายปุ๋ยและยามันมีความผิดกระทรวงพันธี์เขาเล่นงานตายก็ผมถ้าซื้อ10บต้นแถมไม่ผิดข้อที่4เวลาปลูกทุเรยียนนะครับดินที่เป็นรูปถุงเนี่ยเบ้า แตกไม่ได้หรือดินเป็นรูปถุงแตกไม่ได้ถ้าเบ้าแตกรากแขนงกับรากขนอ่อนที่พันเป็นก้อนขาตามรอยแตกตายดูดอาหารไม่ได้ค่อยๆมอดจากนั้นคุณจะปลูกแนวไหนก็ได้อย่าให้ดินแตกแต่วิธีของผมง่ายๆหาคัตเตอร์คมๆมากรีดเอาแผ่นตูดเนี่ยทิ้งไปเลยข้างๆเย็นๆเก็บไว้ก่อนเวลากรอบดินกรอบทั้งถุงปาสติกเลยพอกรอบได้ที่ปั๊บจับขอบให้แน่น หรือคุณจะปลูกแนวไหนก็ได้อย่าให้ดินแตกอย่าให้ดินแตกใช่ดินแตกบ้าแตกข้าาต้นละสองพันไปก็ตายตายครับแต่มันไม่ตายเดี๋ยวนั้นมันค่อยๆดูดอาหารไม่ได้มันค่อยๆมอดค่อยๆเฉาแล้วก็ตายไปเลยครับสรุปข้อที่ห้าเวลาเอาดินกรอบทุเรียนนะครับห้ามกรอบบนนี้ อีกประมาณ5เดือนมันจะให้รากแขนงหรือรากอากาศโผล่ขึ้นมาหายใจฉะนั้นเอาดินปิดบนถุงไม่ได้แต่ปิดจากตรงนี้ไปได้คือโปะจากตรงนี้ไปได้ดินเดิมห้ามปิดเด็ดขาดแต่เอาใบไม้ฟางหญ้ามาปิดได้แต่ห้ามเอาดินปิดถ้าดินปิดไม่ได้ครับมันหายใจไม่ได้ตายแต่พอเบอร์เดือนที่5เดือนที่6จะมีรากโผล่ขึ้นมาไม่ต้องเอาดินไปนกรอบครับเขาโผล่ขึ้นมาหายใจโดยเฉพาะเลย ข้อที่6ต้นทุเรียนเวลาซื้อไปลูกค้าต้องทําการบ้านเองถ้ายังไม่ถึง2ปีต้องทําหลังคาพืชที่เลี้ยงปลูกกล้วยปลูก,ลกมะละกอให้เขาโดนแดดได้ําไร<อ>แต่ถ้าต้นกล้า2ปีแล้วให้โดนแดดจัดๆได้เลยฉะนั้นลูกค้าต้องทําการ<อ>บ้านเองว่าลูกค้าซื้อไปสมมติว่าปี6เดือนคุณต้องไม่ทำหลังคาอยู่6เดือนแต่ถ้าซื้อ2ปีไปแล้วแต่ของผมหมดครับ2ปี200บาทหมดละปลูกกลางแดดได้เลยไม่ตายแน่นอนข้อที่7 เวลาปลูกทุเรียนอย่าปลูกหลุมละต้นไม่ได้กินหรอกครับพอยวลาออกดอกมาปั๊บต้องไปหาดอกตัวอื่นมาผสมให้มันยุ่งยากวุ่นวายแต่ถ้าหลุมนึงสี่ต้นห้าต้นหรือหกต้นหรือยังไงก็ได้อย่าให้ปลูกหลุมละต้นได้กินแต่ถ้าปลูกหลุมละต้นไม่ได้กินข้อต่อไปเลยครับผมนี่นะครับหลุมหนึงไปถ่ายของจริงจากจังหวัดชุมพรผมไปถ่ายมาทั้งหมดยีสบสวนหนึ่งละห้าต้น คุณดูดีครับต้องแบบนี้เหรอครับเนี่ยใช่ครับคือถ้าปลูกหลุมต้นเดียวเนี่ยไม่ได้กินแน่นอนได้กินแต่คุณต้องไปผสมเกสรให้มันต้องเด็ดดอกอื่นต้นอื่นไปแจ่มให้มันแต่ถ้าอันนี้มันจะมันจะอัตโนมัติอัตโนมัติของมันเลยมันจะเกิดความชื้นสัมผัสในกลุ่มแมลงพึ่งแมลงคู่ม้ากันเต็มบบวเลยแต่ถ้าหลุมละต้นถ้าได้กินต้องผสมต้องทําเองใช่ข้อที่แปด เวลาเอาดินมากลบต้นทุเรียนนะครับห้ามเอาขี้งัวขี้ควายหรือเอาฝุ่นมากลบเพราะว่าผมคนขายทุเรียนผมกลัวว่าใบมันจะไม่สวยมันจะไม่งามผมใส่ปุ๋ยบำรุงใบบำรุงรากบำรุงโคนทั้งเปรี้ยวทั้งหวานทั้งมันทั้งเค็มถ้าคุณเอาปุ๋ยมากลบอีกตายครับฉะนั้นเอาดินเนี่ยเราเปล่าน่ยมากลบแต่พอครบเดือนปั๊บปุ๋ยที่อยู่ในถุงหมดละเริ่มเหลืองละฉะนั้นพอครบเดือนปั๊บคุณหายหินหาปุ๋ยอินเซียรครับมาใส่เดีอยละครั้งเดือนละครั้งทุกอย่างสวยเลยครับเหมือนที่ผมปลูกแล้ว ข้อที่เก้าเวลาคุณกรีดถุงทุเรียนมาปั๊บจะเจอรากงอให้ตัดรากงอทิ้งเลยครับไม่ต้องกลัวตายหรอกครับตอนนี้มันไม่ไม่ได้ตัดมันมีสองรากนี่อะไรครับต้องตัดอย่างนี้เลยเหรอใช่ครับต้องตัดเลยไม่ตายแต่ถ้าคุณไม่ตัดตายครับเนี่ยไม่ตัดนี่ตายครับฉะนั้นพอมีรากงอครับตัดออกเลยข้อที่สิบถ้าซื้อต้นทุเรียนสังเกตดูเรือนพ่อชํำไหนที่มียูวีเรียบร้อยแล้วต้นกล้าอยู่กลางแดดแล้ว ลูซื้อแบบที่กลางแดดได้เลยนะครับเพราะว่าไม่ต้องทาหลังคารอดตายชัวแต่แบบนี้รอดเหมือนกันแต่คุณทําหลังคาให้แน่นหนานิดนึงนะครับเพราะทุเรียนไม่ชอบแดดประมาณ11บเอโมงถึงบ่ายโมงฉะนั้นข้างบนคุณกิดให้แน่นหนาเลยแต่8ปดโมงเช้าถึงสิบเอโมงชอบจากบ่ายสจนถึง5้าโมงชอบฉะนั้นปิดข้างบนให้แน่นหนานแต่ถ้ายูีเรียบร้อยกลางแดดแบบนั้นได้แล้วไม่ต้องปิดครับรอดชัวสิบข้อ,ขอนะครับ นี่ก็เป็นเคล็ดลับการปลูกทุเรียนนะครับจากกูรูทุเรียนเลยนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นวิทยาทานสําหรับคนอยากปลูกทุเรียนกินด้วยนะครับผมวันนี้ถือว่าเป็นสิบข้อที่ไม่เคยฟังมาจากไหนเลยนะครับผมขอบคุณครับ